หรือจะไปร้านกาแฟดั้งเดิมของเรา
ร้านไหนพี่
วีคาเฟ่ <laughs> โอเค ไปพี่ป่ะ บ้านหนองมะปิง ลองเข้าไป ไม่เคยมา เราก็ต้องไป
ไม่รู้มันจะรู้ตรงไหนเมื่อก่อน
ใช่
เมื่อก่อนเคยเข้าไปซื้อกระถาง
อ๋อ
แต่นี่เมื่อก่อนมันเป็นบึงหมดแล้ว
โอ้ยถ้าน้ำท่วมมานี่ <laughs> โคตรอันตรายแล้วเนี่ย
แสดงว่าท่วมตอนตกหนักนะ
น่าจะท่วมประจำพี่
เขาเลยต้องมีปักป้ายไว้
ใช่
ให้รู้แนวถนน
เสียงล้อนี่เรียกหมาชั้นดีเลยเนี่ย เรามากันสองคนนะเนี่ยผมถึงกล้าพาพี่มา ถ้าเยาวรัตน์กับพี่เบิร์ตมาด้วยนี่ ผมไม่กล้าพามาอย่างนี้นะ ผมไม่สามารถที่จะแบบพาพวกเขาไปแบบไร้จุดหมายได้นะ
ผมสบายสบาย ไปไปทุกที่ที่มีทาง
นี่ ต่อให้ทางไม่ดีก็ไป
ไป
เออ
ขอให้เป็นทางเลย
ใช่ เรามี Google Map นำทางอยู่แล้วเราไม่กลัว แต่มันก็แปลกตาไปอ่ะ
ไปไปให้ถึงแล้วกลับให้ได้พี่
เออ จริง เนี่ยอย่างเส้นนี้เราไม่เคยมาเลยนะ
เพราะทางกลับเราไม่ใช่ทางเดิมอยู่แล้ว
เราไม่ก็เราไม่กลับทางเดิมอยู่แล้วพี่ แล้วบางบางทางเราไปแล้วเราก็ไม่ไปไม่ไม่ไปซ้ำอ่ะพี่
เราไม่จำ
เออ อ้าวเส้นนี้เขามีปั่นจักรยานด้วยเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้ไปไหนเนี่ยพี่
มันต้องมันต้องมันต้องมีทางยังไงข้างหน้า
เออ
เจอทางแล้วทางใหญ่
วนกลับไปที่เดิมนะ
แต่มันโผล่ตรงไหนเราไม่รู้ อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
อ่ะมันโผล่แล้วเนี่ยพี่
มันแสดงว่ามันเลยวัดมา เส้นเรียกไปบุ๊กไซต์แหละ
ไม่รู้ว่ะ
เนี่ยเอาไปบุ๊กไซต์กัน
วันนี้พี่พี่ต้อมยังไม่ได้ดูแผนที่เลยนะครับ
ไปดูเลย ไปแบบไม่ต้องดูเลยเหรอพี่
เออ เอาละกู
ดูแล้วเราจะคิดเยอะไง
เอาไปแบบไม่ต้องดูด้วย
เจอคอ
เอาคลอง เจอคลอง คลองชลประทาน
อย่างนี้เราเนี่ยเหรอ
ที่ไหน อ่ะ เราจะเข้าไปใช่ไหม มันต้องทะลุอ่ะ เออ พี่ต้อมบอกว่าวันนี้ไม่ขอดูแผนที่ครับจะพาไปเอง พาไปไหนวะ <laughs>
อ่าเมื่อกี้เราบอกว่าไปที่ที่ที่มีทาง
อ่า เออ
เราไปเอาไปที่ที่ที่มีเธอแล้วกัน
นี่ เนี่ย
ไปนี่เลยนะ
เออ
ไปดูอะ
ไม่ดูแผนที่เว้ยวันนี้ โอ้โหก็ไม่รู้จะไปโผล่ไหน พี่ต้อมไม่ดูแผนที่อ่ะเอาดิจะให้มันจะไปถึงไหมอ่ะ ทางใหม่เลยเนี่ย คลิป สองข้างทางเขานี่ดีเนาะ แบบร่มรื่นดีเนาะ เย็นดีจริง
เจอหรือที่เส้นนี้พี่
ไม่เส้นนี้เราไม่เคยมาแต่มันมาโผล่ทะลุที่นี่ไง
นี่เราไปทางนู้น
ใช่ มีรถพี่
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย วัดอันเนี้ย <laughs> เออ ชวึก เอ๊ะ มันก็มาได้เว้ย แล้วเราไปไหนที่ต่อทีเนี้ย ขวาซ้ายพี่ ผมให้พี่เลือกเอา
พี่ไปร้านไหน
แล้วแต่หรือ
ร้านตังอามันอยู่ตรงนี้ไหมเหรอ
ต่างอามไปตรงนี้อีกนิดเดียวก็ถึงละ
มันอยู่เส้นนี้เหรอ
ไปเข้าตรงเนี้ยตรงเนี้ยใกล้
ได้แล้วแต่หมด
แต่ถ้าเราไปงี้เราไปเอาระยะเหรอ
ไปไปนี่เลยปะ
<laughs> กูไม่สนระยะนะ
เดี๋ยวเราไปจับทางนู้น
เออได้ ศูนย์รวมร้านกาแฟอะไรเงี้ยวันเนี้ย พี่จำได้ยัง อ่าใช่ อ๋อ หอมพวกแบบอย่างเงี้ยผมชอบบรรยากาศอย่างนี้มากเลยนะ คิดถึงตอนเด็กๆอ่ะ ขี่จักรยาน กับเพื่อนเงี้ย
ตั้งแต่ผมปั่นจากตลาดเฮีย
เออ
ผมปั่นจากต้นอ่าวไปเขาแหลมย่ากับเพื่อนอ่ะ ปั่น บี เอ็ม เอ็กซ์ ไปกันอ่ะ
เมื่อก่อนเหรอ
ตอนเด็กๆอ่ะ
อ่า
ปั่น บี เอ็ม เอ็กซ์ ไปเขาแหลมย่ากัน
บี เอ็ม เอ็กซ์ ใช่เมื่อก่อนผมก็ขี่ บี เอ็ม เอ็กซ์ ไปได้ทุกที่ด้วยนะ แม่งไม่มีเกียร์
สุดยอดแล้ว บี เอ็ม เอ็กซ์ เลย
ใช่ เมื่อก่อนก็เสือภูเขา
อุ้ยรถมาระวังรถด้วย
เก๋ อ่า สวระยองแล้วพี่ เราเข้าทางนี้ไหม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เข้านี่ใช่ไหมพี่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เราเคยมาครั้งหนึ่งละ ตอน ร้อยโล มาแวะที่นี่นะครับ ลุ้นอย่างเดียวเปิดไม่ว่าเท่านั้นแหละ ปิดเหรอ ปิดหรือเปิด เปิด
เอาไปดูกันนะ
อืม
นี่อะไรเมกาโน่
เมกาโน่พี่
เมกาโน่เย็นสองครับ
อะไรไหม มีตัวเดียว